สวัสดีครับ สำหรับ สูตรนี้ครับสูตรเลข วิ่ง สำหรับสูตร นี้รู้สึกว่าหลังๆมามันจะเลขมันจะไม่ค่อยเข้าละ สูตรเลขวิ่งสองตัวแต่ก่อนที่มัน วิ่งล่างสองตัวสองตัวมันเข้ามาตลอดหลังๆมานี่ เลขมันเริ่มไม่เข้าแล้วครับ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนจากสูตรนี้แต่เลขเดิมครับ เลขร้อยมาลัยเหมือนเดิมแต่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวเลข ตรงนี้ครับ แล้วก็ตีเส้นใหม่ ให้เลขมันดีกว่าเดิมครับอย่างงวดที่แล้วมันก็หลุดไปอีก ที่มันออกสามแปดแปด สองสองสี่ เพราะว่า เลขพอมันไม่เข้าแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเลขครับก็ทุกอย่างตรงนี้เหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้แล้วขีดเส้นใหม่ครับ ขีดเส้นอีกแนวนึงครับนี่ครับ ผมจะให้ท่านดู เริ่มตั้งแต่งวดนี้มา ทุกอย่างเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมจะเริ่มจากเจ็ดแล้วก็เดินหน้ามาอย่างนี้แล้วก็ มาแบบนี้จะไม่เดินลงมาแล้วก็ย้อนไปแบบนี้ละ พอเราทำแบบนี้มันได้ตัวเลขคู่ครับ นี่ครับ จะได้ตัวเด่น คือเด่นสามกับหนึ่งคราวนี้ตัวนี้ดีกว่าครับ สูตรต้องพัฒนาขึ้นไปอีกสูตรหนึ่งครับ สำหรับสูตรนี้ คือบางครั้งถ้าเราคำนวณไปเรื่อยๆแล้วเลขมันมันหยุดไปแล้ว เราจะทำยังไงให้ตัวเลขมันดีขึ้นกว่าเก่า ทุกอย่างเหมือนเดิมครับบวกอะไรเหมือนเดิมแต่ว่าเริ่มจากเจ็ด แปด เก้า ศูนย์อย่างนี้มาแล้วก็ เดินหน้ามาอย่างนี้แล้วทีนี้เราตีเส้นใหม่ครับตีจากตรงนี้มาแบบนี้ ปกติผมจะตีจากข้างบนมาแบบนี้ แล้วเลขมันไม่เข้าแต่ถ้าแบบนี้แล้วเข้าครับ จับคู่ให้ด้วย แล้วมันมาข้างล่าง นี่ครับ เข้าไปที่เก้าสาม คือเก้ามาก็วิ่งสามก็คือ เลขวิ่งนี่ตัวนี้จะได้อยู่เลยครับ งวดที่ผ่านมา มันออกแปดสองห้าสี่ใช่ไหม ตรงนี้มาครบครับ แต่สูตร ก่อนที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้จะไม่มาเลยครับตั้งแต่แถวนี้ จะไม่เข้าแต่ถ้าทำเป็นแบบนี้ตัวนี้จะเข้าครับ มาคู่บางทีก็มาสามตัวสองตัวอย่างเงี้ยอย่างงวดนี้ก็ได้แปดสอง ห้าสี่ สี่มาแปดสองมาก็ล่างก็มาอีกแล้วแปดสอง เก้าสาม แปดสอง ส่วนงวดที่มันออกสามแปดแปด สองสองสี่อันนี้มาครบเลยครับ นี่ครับ ทั้งแปดสองแปดสี่นี่ครับ อันนี้มาหมดเลย คือสูตรบางขูดถ้ามัน เลขมันไม่มาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนครับ ก็เข้าไปที่แปดสองกับสองสี่ งวดล่าสุด อันนี้จะมาคำนวณงวด ประจำวันที่ยี่สิบแปดครับวันพุธ มาคำนวณครับ ก็ใช้เลขเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้สี่ เราเริ่มต้นที่สี่ครับ สูตรนี้จะนับไปแบบนี้ นี่ครับ เราจะนับไล่ไปข้างหน้าแบบนี้แล้วครับแล้วก็ลงมาแล้วก็ เดินถอยหลังแบบนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง และทีนี้ให้ตีเส้นแนวใหม่แบบนี้ครับ สูตรบางครั้งมันต้องเปลี่ยนครับไปตามตัวเลขครับ เพราะเลขเขาออกบ่อย ก็จะได้ตัวเด่นคือ ตัวนี้ ตัวนี้ครับสี่ตัว ก็จะจับคู่ก็เริ่มจากสี่ แล้วก็หก แล้วก็ศูนย์ แล้วก็แปดอันนี้เข้ามาสามงวดแล้วครับสำหรับ สูตรปรับปรุงใหม่ สูตรเลข เด่นเลขสูตรเก่าสูตรนี้ ก็จะจับคู่ได้ก็จะได้สี่ หก สี่ศูนย์ สี่แปด แล้วก็ หกศูนย์ ศูนย์แปด แล้วก็ แปดหกนี่ครับ ส่วนเลขเด่น จะเป็นสองตัวข้างล่างนี่ครับ เลขเด่นก็คือ จะได้เด่นศูนย์ กับแปดครับ สำหรับสูตรนี้ อันนี้ถ้าท่านซื้อก็ สามารถกลับตัวได้ครับ แต่อย่างตัวเนี้ยผมเขียนไว้ตรงๆแต่มันออกสองสี่มันออกกลับเห็นไหม ถ้าซื้อก็ต้องกลับเลขด้วยครับบนล่าง บางครั้งเราจะไปเน้นล่างอย่างเดียวไม่ได้ครับ เพราะเลขบางทีมันก็ ขึ้นบนขึ้นล่าง อย่างงวดนี้ออกตัวเลขตัวเดิมครับคำนวณก็ได้ตัวเดิมเหมือนกันสำหรับสูตรนี้สูตร ลาวพัฒนา เป็นความจริงเป็นสูตรเก่าแต่ผมปรับปรุงขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่าสูตรเก่ามันเริ่มไม่เข้าเลขมันไม่ค่อยมา ก็เลยปรับปรุงเป็นสูตรนี้ ให้เลขมัน เดินหน้าครับ มันจะได้เลขคู่แล้วก็เลข เด่นครับสำหรับสูตรนี้ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ เดี๋ยวอีก สามสูตรหลังนั่นเดี๋ยวผมจะลงให้ครับผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ก็เลยเอาสูตรนี้มาลงให้ก่อน ก็ ชอบก็ตามครับ แต่ผมว่าตัวเลขมันน่าสนใจดี เอาไปลองดูครับถ้าสูตรนี้เข้าเราก็คำนวณต่อครับ ก็ ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีครับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆ ทุกทุกคนครับ ขอให้สูตรนี้ปังครับปังอีกสูตรหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดชม ติดตามชมแล้วก็ ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยครับอย่าข้ามโฆษณาครับ ขอบคุณครับ